แบ้แบ้อะไรของนายเนี่ย
ก็พี่ลิบอกว่า ถ้าชอบใครอ่ะ ให้ชวนคนนั้นออกเดท เป็กก็เลย อยากให้มะเหมี่ยวชอบเป็กไง
นี่ฉันชักจะรำคาญนายแล้วนะ
เหมียวรำคาญเป็กเหรอ แต่พี่ลิบอกว่า ถ้าเป็กชอบใครอ่ะให้เป็ก จีบ พาไปดูหนัง เป็กก็จะพามะเหมี่ยวไปดูหนังผีไง แต่ถ้ามะเหมี่ยวกลัวเนี่ยเดี๋ยว เป็กจะ ดูแลเหมี่ยวเอง เหมียวไปไหนอ่ะ มะเหมียว
แค่
บาสคีย์ที่บาสส่งมาเมื่อกี้ ไม่ได้เลยนะ
เป็กดูบาสเป็กดูบาส แค่
แค่
ได้ไหมลองดู
แค่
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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่างนี้ซ้อมนะ3 2 1แค่เพียงสบตาเธอก็ชัดเจนที่รู้สึก
เดี๋ยวเป็กร้องก็ได้ แค่เพียงสบตาเธอยังชัดเจนที่รู้สึกว่าคือรักแท้ เหมียว เป็นแฟนกับเป็กดีไหมเหมียว
นี่แค่พูดยังพูดผิดอยู่เลย แล้วนี่นายไม่มีเรียนเหรอ ถึงมาสอนให้เป๊กทำอะไรแบบนี้เนี่ย
มะเหมี่ยวแฟนเป็กมะเหมี่ยวแฟนเป็กมะเหมี่ยวแฟนเป็ก
แฟนน้ำเหมียว
เป็กแฟนมะเหมี่ยว
เป็กแฟนน้ำเหมียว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  เป็กแฟนน้ำเหมียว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 
เป็กแฟนมะเหมี่ยว
ร้านเหมียวไปแล้วอ่ะ
มันเดี๋ยวบ้านพาไปสนุก เอาอีกเพลงไหม แค่แค่ แค่แค่
มะเงียว เอ้ย มะเมียว มะเมียว เมียว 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 เมียวไม่สนใจเป๊กอะ เมียว เมียวไม่สนใจเป๊กอะ เมียว เมียว เมียวไม่รักเป๊กแล้วเหรอ เมียว เมียว
น้องเป๊กคะ ต้องไปแล้ว เครื่องบินมารับเราแล้วค่ะ
ไม่ไปอ่ะ เป๊กจะอยู่กับมะเหมี่ยวอ่ะ แต่เมียว เมียว เมียวเขาไม่สนใจเป๊กเลยอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ เราตกลงกันแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เอาอ่ะ เป๊กจะอยู่ที่นี่อ่ะ จะอยู่กับเหมียว กับเหมียวอ่ะ
น้องเป๊กคะ ไม่ดื้อกับพี่มะลินะคะ ก็เราตกลงกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะขึ้นเครื่องบินไปรักษาตัว ถ้าน้องเป๊กไม่ยอมไป น้องเป๊กผิดคำสัญญากับน้ามะลินะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่รักษาแล้ว เป๊กจะอยู่กับเหมียวอ่ะ เป๊กยังไม่ได้บอกลาเหมียวเลยอ่ะ เดี๋ยวเหมียวตามหาเป๊กไม่เจออ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ เป๊กจำได้ไหมที่เราชอบถ่ายวิดีโอกัน
วิดีโอเหรอ
ใช่ ที่วันนั้นเป๊กเล่นเป็นพระเอกไง แล้วให้น้ามะลิถ่ายวิดีโอไว้ไง งั้นเรามาอัดวิดีโอไว้ไหม จะได้อัดวิดีโอไว้ให้มะเหมี่ยวดูไง
อัดวิดีโอ โอเค เดี๋ยวมะเหมี่ยวจะได้เห็นเป๊กด้วยไง
ได้ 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 พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
โอเค โอ้ น้องเป๊ก น้องเป๊ก เดี๋ยวไม่ทันเครื่องบินนะ อ่ะ มา หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับทุกคน ผมเป๊ก พี่ลิ พี่ลิ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้เป๊กหล่อๆ นะ เป๊กจะได้ไปอวดเหมียว
โซลาคุชชั่น ปกปิดแต่บางเบา ไม่ต้องทาแป้ง พร้อมกันแดด
เป๊ก เป๊กคอนเฟิร์มครับ
เอา ฉันไม่ได้สั่ง
ของเหมียว ของเหมียว เป๊กรู้ เพราะว่าเป๊กถามพี่บูแล้วพี่บูบอกว่าเหมียวชอบกินอันนี้อ่ะ เป๊กก็เลย สั่งให้เหมียวแล้ว จริงๆนะ ไม่เชื่อถามพี่บูก็ได้
แต่วันนี้ฉันจะกินเมนูอื่น แล้วก็จะไม่กินร้านนี้ด้วย
ทำไมอ่ะทำไมเหมียวไม่กินอ่ะ เหมียวไม่ชอบเหรอ เหมียวไม่กินอ่ะ
พี่โบคะ เอา ข้าวผัดหมูจานหนึ่งค่ะ
ข้าวผัดมาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะพี่โบ พี่โบคะ ช่วงนี้เป๊กมาที่ร้านบ้างไหมคะ
ไม่เห็นนานแล้วนะ
ค่ะ
ผ่านมาตั้ง3 ปีแล้ว ทั้งฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฉันคิดถึงความทรงจำในวัยเด็กของฉันจัง และทุกครั้งที่ฉันคิดถึง ฉันก็จะมาเดินเล่นที่นี่บ่อยๆ
มะเหมียว ใช่น้องมะเหมียวหรือเปล่าเนี่ย พี่ไง พี่มะลิไง ที่เคยเป็นพี่เลี้ยงของน้องเป๊กไงคะ
อ๋อ พี่มะลิ ดีใจจังเลยค่ะที่ได้เจอพี่ แล้วเป๊กอยู่ไหนคะ เป๊กเป็นยังไงบ้าง
น้องเป๊ก น้องเป๊ก กลับไปในที่ที่ มีความสุขแล้วค่ะ น้องเป๊กคะ ได้เวลากายภาพแล้วค่ะ นี่พี่มะลิได้ตุ๊กตามาด้วยนะรอบนี้คุณหมอพร้อมแล้ว เป๊ก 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 พี่มาลีไม่เล่นนะคะ เป๊ก น้องเป๊ก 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 เป๊ก เป๊ก แต่วันนั้นวันที่เป๊กมาหามะเหมี่ยว เป๊กไม่ได้เจอมะเหมี่ยวใช่ไหมคะ แต่เป๊กเขาฝาก คลิปวิดีโอไว้ให้มะเหมี่ยวด้วยพี่เพิ่งกลับไทย อยากจะเปิดให้มะเหมี่ยวดูนะคะ ใจเย็นๆค่ะ เอานะหนึ่ง สองสาม
สวัสดีครับทุกคน ผมเป๊กนะ พี่ลิเดี๋ยวพี่ถ่ายเป๊กหล่อๆนะเหมียวจะได้มาดู เหมียวเดินหนีเป๊กเหมียวเอาเก็บไว้ให้เหมียวดู เดี๋ยวเป๊กจะไปรักษาตัวเหมียวจะได้มาชอบเป๊ก ถึง เป๊กจะไม่ค่อยจีบคน เก่งเหมือนบาส แต่ เป๊กรู้จักคำว่ารักนะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเป๊กกลับมาหาเหมียวนะ
Action Project.